ตำตำตำ
อยากเลิกดิ กวนธรรมดา
สบายดี
อืม
นี่ทุกคน
น้ำลายออกแล้วเนี่ย
โอ้ยน้ำลายออกท่านผู้ชมดิเบิ่งสีสันหน้าตา ตามมีหยัง มื้อนี้ใบบุญ ตำมังหุ่ง ตังส้ม
ดีเด้
ตังส้มตังส้ม ตังส้มนั่งรอนั่งรอ นั่งรอ
แอม
ท่านผู้ชม มื้อนี้ น้องกาดากันดาสิพา ท่านผู้ชมตังหมักลุงเนาะตังมักหุ่งให้กินท่านผู้ชม นี่คือน้องใบบุญเด้อสบายดีเด้ลูก สบายดี FC เด้ สบายดีเด้อหรอ
สบายดี
เออยังดีต่อฮักเข้าสู่ซ่อง
เอบี้
AB กำพร้าลาหู่แม่ลูก นี่คือลูกสาวหน่อยเน้อนี่เน้อ FC เก่ายังจืออยู่เนาะนี่เนาะเพราะว่าปีกายนี่ AB อานา ไปซื้อเคฟให้เนาะตอนอยู่นั่งอานา แม่น่ะอันนี้แม่ไหม อันนี้แม่ไหมแม่ไหม <laughs> ว่าสันนะผู้ชม
ใช่ไหม
มื้อนี้ น้องดาเพิ่งสิตำใส่อานามันยัง มีมะเพ็กแห้งท่านผู้ชม
แห้งเผ็ดดิบ
เพ็กแห้งกับเพ็กเด็ดวันนี้นี่ ปลาแดงเขาก็มี
เป็นหนวกอะ
อืม
เกลือ
ตำตำ เดี๋ยวมา น้ำตาล โอ๊ยไปยัง ตำอะไรอ่ะ
สบายดีสบายดีสบายดีเป็นอย่างเป็นทางการนะท่านผู้ชม โอ้หายหน้าหายตาโดนไปเติกเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงที่ว่า AB หายไปฮะเนาะ AB
เอบี
อันน่ะ
กำพร้าลาหู่
ตั้งเนื้อตั้งตัว
ต่างเนอต่างโตแบบว่าเฮ็ด เปิดกลางสองแปลงอยู่เนาะก็เดี๋ยวนี้ก็พอไปได้อยู่นิดนึงก็เลยเอา ลูกสาวหน่อยมาอยู่เนาะ เอาก่อนหนึ่งมันก็สบายดีพอให้พี่น้องหมดสุขสุขคนอีกรอบหนึง
สบายดีสบายดี
เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นปีใหม่ฟ้าใหม่เนาะ
สบายดีเหรอ
ปีใหม่ฟ้าใหม่ก็เลยสิพาครอบครัวว่าซั่นเด้อพาครอบครัวหรือว่าพาแฟนเนาะ มา ตั้งหมักฮุง เนาะตั้งหมักลุงนี่แหละท่านผู้ชมตั้งมะละกอนี่แหละ
ทำ
สิพาสู่พ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนเนาะ
ทำมากุ้ง
เออตั้งหมักหุ่งนี่ <laughs> ลูกสาวน่ะตั้งหมักหุ่งเนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ก็ AB ก็ ยังเฮ็ดเวียกเป็นปกติเนาะยังส่องแปลงรถคือเก่าท่านผู้ชม เดี๋ยว AB ก็มีไอ้น้อง สองคน ที่มาซอยเวียก AB เนาะ
พาลาหู
ก็ปะนา หน้าตาเป็นแนวใดเนาะ แต่ว่าคนหนึ่งใน FC ฮู้แล้วเนาะ คือสินน้อยเนาะ แล้วมาตึงอีกคนหนึ่ง มีน้องใหม่มาตึงคนหนึ่งท่านผู้ชม
บ่าวหล่อ บ่าวหล่อ
บ่าวหล่อ <laughs> ผู้ใดสนใจแล้วคอมเมนต์มาเน้อ สิบอกเบอร์ให้ว่าซั่น <laughs> โอเค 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 เอ้า บัดนี้เฮาไปเบิ่งอันน่ะ น้องดาตางหมากหุ่งเนาะ หรือว่าตางหมากละกอ ตางส้มเนาะ โอเค เอา เฮาไปเบิ่งนำกัน นี่ บ่ฮ้อนหวาลูก ไปเบิ่งบ่ฮ้อนน่ะ
มานั่งทางนี้แล้วลูก
บ่ฮ้อนน่ะ นี่เนาะท่านผู้ชม หมากหุ่งกับหมากหุ่งสดนี่แหละเนาะ หมากหุ่งเอามาจากต้นเลย เมื่อกี้น้องดาเพิ่งไปเอามาเนาะ
เอามาตู้หมุยนี่
ฮะ
อันใด
ใบบุญ บ้าดิ ก่อนกะมูอ่ะ เออ เรากะมู FC เบิ่ง สมัยเลอะเนี่ย สมัยเลอะยงมาไตแห้งเหรอ
สมัยเลอะยงมาไตแห้ง
เออ โอ้
แปลแม่บุญตำบักหุ่งเหรอ ตอนนี้
นั่นเหรอ
แปลแม่บุญตำบักหุ่งเด้อ อย่าเปื้อปะเยาะเด้อ อีกา
<laughs> อันนี้คืออันน่ะภาษาของอันน่ะน้องกันดาเนาะท่านผู้ชม AB ก็ยังบ่ทันฮู้ดีเทื่อ วันนี้เฮาไปเบิ่งเลย เบิ่งน้องกันดา
กำพร้าลาหู่
ตางบักหุ่งเนาะ
ลาหู่
นี่แม่นหยังดา
อันนี้ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาแดกเนาะ
ปลาร้าหรือปลาแดก
นี่ สวัสดี น้อย
ใส่มะนาว
นี่ มา โอ้ พี่แบบ
มะนาวก็แพงแพง
มา โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว แม่ปา
มา มา มากินเด็กกันนี่
เออ เออ มาเด็กนะ
มา มา เลย มาเลย มีคนไปเนี่ย มา
รีบหรอ
เป็นได้ใดเนาะท่านผู้ชม โอ้ AB บ่ได้เฮ็ดคลิปนี่เกือบสิฮอดปีแล้วเนาะ แต่ปีกายพุ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ FC หลายๆ คนก็ยังจื่อได้อยู่พู้นเนาะ แต่ในใดก็ถ้าว่าเห็นคลิปนี้แจ้งเตือนแล้วก็ อันน่ะเข้ามากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ AB และก็น้องดา และก็น้องใบบุญเนาะ เออ ใบบุญแน่ เออ เข้ากันดีดีเนาะ สองแม่ลูกนี่เนาะ <laughs>
ละมิ โอ้ มาจุกที
จุดะเมอ
โอ้ เราก็ต้องบีบมะนาว ขุดนี่จุอ๋อ
วันนี้เฮาไปเบิ่งอันนาน้องไซผู้หนึงท่านผู้ชม น้องไซผู้หนึง สินน้อยเนาะยังจื่อได้อยู่บ่เนาะกำลังเป็นพ่อครัว ทอดอานาเคียกหมู แกกหมูเนาะ แกกหมูนี่จะเมื่อก่อน <laughs> ยังรอคือเดียวอ่ะ ยังรออยู่เนาะหน้าตาเนาะเบิ่งดู หน้าตายังใส่ได้อยู่เด้ท่านผู้ชม เนาะ คลิปนี้นี่เฮ็ดมาเพื่อขำๆเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าอันใดที่เฮ็ด แบบบ่มีหลายสาระก็ขอโทษขออภัยใน FC เนาะ ขำๆพอแล้วเนาะท่านนี้ก็เบิ่งเคียกหมูเคียกหมูท่านผู้ชม
ไม่
โอ้ไอ้บ่าวก็กันเคียกหมูทอดผู้ทอดเคียกหมูคือว่าหน้าตาต่างกันนิดนึงว่ะโอ้นั่งไปหาเบิ่งนั่งไปเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งผู้หนึงเนาะท่านผู้ชม เบิ่งอีกคนหนึง อีกคนหนึง
สบายดี
สบายดีเนาะโอ้ยผู้ใดเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องใบบุญเด้อ โอเค ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
นะ
นี่น้องไม้เฮาท่านผู้ชมเอาไปใช่แล้วพูด กำลังอันนา คากยาสูบอยู่ท่านผู้ชม อันนี้น้องไม้นี่เพิ่ง มีแรงเป็นหยังหุ่นเนาะเพิ่ง สูบ ยาสูบเนาะ มามามา อันน่ะ เอ้ยดาตามส้มแล้วไปกินเฮา
สวัสดี
สวัสดีแล้วล่ะบ่
ใกล้ๆแล้ว
ใกล้ๆแล้วท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม
หน้าตาก็จะ
หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้แหละโอ้ยบ่แจ้งดิ
ส้มตำบ้านนอกบ้านนอกเนาะเครื่องบ่ค่อยครบปานใด
ของวันเบ้เลย
นี่หน้าตาหน้าตา ผู้ชมโอ้นางปลาแดก น้ำปลาร้าท่านผู้ชม คือชินัวคักขนาดเลยนะ
สบายดี
น้ำลายออกแล้วเนี่ย
โอ้ยน้ำลายออกท่านผู้ชมดิเบิ่งสีสางหน้าตา เอ้ย มีถ้าว่ามีข้าวปุ้นใส่นิดนึงคือสิคักขนาดท่านผู้ชมแต่ว่าบ่เป็นหยังเฮากินแบบบางๆนะมื้อนี้เนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวใน AB สิลองซินอานา ที่ฮักน้องดาเนาะน้องดาสุดที่ฮักให้ไข่ AB กินเนาะเป็นได้เนาะลองเบิ่งกันนี่
ต้องอมเลย
คักหลายท่านผู้ชมนัวนี่มาไกลๆเบิ่งไกลๆนี่ กล้องนะมาไกลๆเบิ่ง นี่
ลำ
อันนี้เคียกหมูอ่ะแม่มาไหนแต่ก่อน
แคบหมู
แคกหมูท่านผู้ชมแคกหมูภาษาไทยเอิงเนี่ยได้ฮู้แหละภาษาลาวเอิงว่าแคกหมูเนาะ
เจ็บงัวนังงัว
แคกหมูนางงัว ลองเบิ่งนี่ กินนั่นกัน เขาลองฟังที่ฮักก่อนเนาะ แซ่บอ่ะ โอ้ยเอาตึงแซ่บอ่ะ ลูกนี่เบิ่งกันเด้ออย่าฟังเด้อเบิ่งอีพ่อกับอีแม่กินเด้อท่านผู้ชม อันนี้บ่แม่นการแสดงสิ่งที่บ่ดีเนาะแต่ว่าเฮาแสดงให้ ลูกฮู้ว่านะเฮาเป็นแฟนกันแล้วเฮาฮักกันนะท่านผู้ชมเอา
ตันตันตัน
อยากเลิกเด้ ก่อนธรรมดาซื่อๆ
นะสัตว์โตดัก มันเอามากินเด็
คักมือ
คักอยู่
แซ่บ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 อ่ะ
ผู้ชม ดูก็กินได้อย่างเนาะ ป้าลุงเช้าเนี่ยกินมาพริกได้เฉยอยู่ ผู้ชม
แซ่บบ่แซ่บบ่ ล้ำ
แซ่บเนาะท่านผู้ชมเนาะ และได้ก็ถ้าได้เข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ AB กับน้องดาแล้วหรือว่าครอบครัวเนาะครอบครัวน้องดากับ AB เนาะ เดี๋ยวนี้เอิงว่าเป็นทาวอนว่าครอบครัวกันได้แหละท่านผู้ชมครอบครัวเป็นแฟนกันเนาะ
มาพริก น่าจะอยู่ดังอบ
โอ้กินน้ำอ่ะโอ้ลูกสาว ว่า โอเค
ABกำพร้าลาหู่
สิให้ตากล้องนี่ลองซิมเหมือนเป็นยังไงเนาะสิเอิงไงน้องมาทั้งสองคนเลยมาลองซิมเหมือนกันโอเค นี่ท่านผู้ชม โอ้ ปิดไฟให้เด้เนาะ อยู่ต่ออยู่ห่างซองแป้งแล้วก็เลยอันน่ะลืมเปิดไฟปะท่านผู้ชม น้องทรายเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแสงสะท้อนท่านผู้ชม บอกไหม ผู้ใดได้เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้ใบบุญแดสิ
มาไหม
เราเหรอ
อ้าว
อ้ำโอ้ยลูกไอ้ลูก
คุเช่
โอเคเอาท่านผู้ชม ก็ตามมาหุงก็ประมาณนี้แหละเนาะแซ่บอยู่แซ่บอยู่ แซ่บอยู่สีมือบ่ตกเลยเว้ยยังคือเก่า สีมือยังคือเก่าท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม ก็สังลักคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะก็ได้ก็ให้ ท่านผู้ชมว่า FC หมดทุกคน กลับมาติดตามและฮักส่งผลงานของ AB แล้วก็สาวดา ให้ตึงเนอะสำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงแค่นี้กล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปท่านผู้ชม ไปเลย